การถ่ายทอดสด World Revo ไทยลีกเกมคู่กลางสัปดาห์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของลีโอเชียงรายยูไนเต็ด โค้ชเจเด็ดมีลาภครับกับการกลับมาคุมทีมรอบที่สี่ แน่นอนครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นนั้นก็อยู่ในชุดแสดน้ำเงินนะครับขณะที่ทีมเยือนมาในชุดดำเข้ม อัครวินลากมาอัครวินลองยิงไกลลูกนี้ไม่มีอะไรครับรับสบายครับวรวุฒิเอาครับโบนินญาได้บอลไหลบอลออกมาทางด้านขวาให้ฟิลิปโรเลอร์มีเวลาเยอะครับเปิดลูกนี้เข้ามาแล้ววอลเล่โอ้โหเนลสันโบนินญาแต่ถูกปฏิเสธครับโดยอภิรักษ์
เป็นโบนินยานะครับโอ้โหเอียงตัวซัดจังหวะนี้ครับดูจังหวะเปิดของทางโรเลอร์ครับไม่มีใครประกบเลยครับแต่ว่าอภิรักษ์เอง super save ครับบินปัดได้ทัน
ตวัดเข้ามาตรงกลางเกี่ยวติดเอาแล้วครับบอลมาอัครวินยิงมาลูกนี้ก็มาติดมือของวรวุฒิเฟลิเป้บนนิดนึงหลอกหลุดโอ้โหไปทางแคบได้สวยหลุดเข้ามาแต่เปิดติดมาเข้าทางพิธิวัฒน์เปิดเข้าซ้ายอีกโอ้โหเหมือนยิงครับลูกนี้
ต้องชมตรงนี้ก่อนเนี่ยดูจังหวะ turn เนี่ยโอ้โห turn หายเลยครับ แล้วดูเปิดมาติดบล็อกธนบูรณ์แล้วตรงเนี้ยซัดมาเลยครับกึ่งยิงกึ่งผ่าน
เตะมุมดินเปิดเข้ามาแล้วก็ได้ยิงโดยอดิศักดิ์ก็ไปตรงตัวของอภิรักษ์
หายไปจากเกมเหมือนกันนะครับอดิศักดิ์ไกรสอนโผล่มาตรงนี้มีโอกาสได้จบเลยครับ
แล้วก็ลูกนี้ยังมาเข้าทางของเควิน ให้บอลมาโบนินยาลองยิงลูกนี้โอ้โหหลุดเสาออกไปอีกครับเนลสันโบนินยา
แต่ทิศทางยังไม่ได้ครับบอลมันหลุดเสาไกลออกไป
โบนินยาเลือกใครเลือกเปิดลูกนี้ออกมาทางด้านขวาให้ฟิลิปโรเลอร์ โรเลอร์เปิดเข้ามาตรงจุดนัดพบและลูกนี้แม่ยังไม่ได้ยิงเอาอีกทีนึงก็โดยอดิศักดิ์แล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหโดยเควินดีรมลำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับการท่าเรือขึ้นนำจนได้ครับ
เปิดเข้ามาครับฟิลิป ตรงนี้เลยมาแล้วเควินนะครับแปะกลับมาอดิศักดิ์ยิงจังหวะแรกไม่ดี
โอ้แล้วยิงยากด้วยครับดูดูเขายิงนะครับโอ้โหมุมมันแคบ มาดูนะครับว่า วี เอ อาร์ จะทำงานในรูปแบบไหน ดูจากจังหวะนี้เหมือนกับจะเป็นจังหวะ ที่มี การล้ำหน้าหรือเปล่า ยังศูนย์ศูนย์โอ้โหลูกนี้นี่ถ้าเข้านี่สวยเลยนะครับลูกยิงของเควินดีรมรัม หรือว่า
อื
โอ้โห
ม
ประตูเนี่ยไม่ให้แล้วนะครับแต่ว่าย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งนี่อาจจะเป็นจุดโทษ
ครับ เลยมาเควิน แตะกลับมาให้เพื่อนนะครับแล้วอดิศักดิ์ยิงตรงนี้แหละครับ
จังหวะเดียวนี่ ใช้ วี อาร์ เช็คสองเหตุการณ์ โอ้โห มาดูว่าโดนแขนหรือเปล่านะครับ อ้าวก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับไม่ได้จุดโทษนะครับ บดินทร์ผาลาได้บอลบดินทร์จี้เข้าไปใส่วสันต์โยกตัดเข้ามาเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้ตรงตัว
แล้วดูจังหวะบดินทร์ลูกเก่งเขาเลยนะครับกดตรงนี้เต็มข้อครับ
เฟลิเป้เปิดติด แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับบดินทร์ หยอดโด่งๆเข้ามาฟิลิปโรลเลอร์มาโหม่งลูกนี้กดไม่ลงครับ วิลเลียมจี้เข้ามาวิลเลียมสับขาหลอกได้สวยเอาครับหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษวิลเลียมเปิดมาโอ้โหไม่ได้ยิงครับโกซุนกิ
มันคือตัวรับที่เล่นเกมรุกได้ดีมากๆนะครับวิลเลียมสับมาตรงนี้โยกหนีได้สวยมากครับแล้วหลุดเข้ามาพยายามคัดกลับมาครับโอ้โห
ลากตัดมาแล้วออกบอลมาบดินทร์จับบอลลั่นแต่ก็ยังได้อยู่ครับอยู่ที่เควินเควินเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหพยายามพุ่งมงครับโบดินยา
บดินนะครับแตะมาให้เควินแล้วเปิดเข้าไปครับ โอ้โหจังหวะตอร์ปิโดมาหม่งเลยของทางโบดินย่าครับ
ให้โกซุนกิโกซุนกิยิงลูกนี้ลูกนี้ก็ จะยัดเสาแรกนะครับแต่ว่าไม่ตรง มาดูบดินทร์ก่อนครับพักอกบดินทร์จะล็อกเข้ามาแล้วลูกนี้ล่วงลงไปแต่เกมเดินต่อบดินทร์ซ้ายลูกนี้ก็ยังไปเข้าเซฟเข้าซองนะครับมา
จังหวะที่เขาได้ หักมาตรงนี้เนี่ยมีจังหวะปะทะกับทางวสันต์แล้วครับ
เปิดเลียดเข้ามาเกตเตอร์สัน แต่งแล้วบอลมันไม่เชื่องครับแล้วยังได้ยังครองบอลอยู่แต่ยิงลูกนี้นี่ก็ยังไม่ผ่านมือของวรวุฒิ เกตเตอร์สันได้บอลเกตเตอร์สันโยกเข้ามายังหาจังหวะจะเปิดจะยิงก็ไม่ได้เอาครับไหลมาพิธิวัฒน์ซ้ายโอ้โหไปชนคาน
เกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับทางเชียงรายเผลอไม่ได้นะครับโอ้อีซ้ายตรงนี้บอลแรงมากครับแต่ว่าสุดท้ายไปชนคานนะครับ
เกี่ยวได้เอาละครับเข้าช่องนี้มาแล้วลูกนี้จิ้มต่อมายิงลูกหูเจนพบ ไปติดเซฟของอภิรักษ์อีกครับ โอ้โห
ประตูแรกกับการท่าเรือยังไม่มานะครับเจนพบโบขีแต่ว่าเหมือนจะมีจังหวะล้ำหน้าครับ ให้มาตรงนี้ครับธีรศักดิ์นี่เลยครับจิ้มมา
มาทางซ้ายสุดเจนพบ ฝากมาที่เควิน เควินเปิดลูกนี้เข้าไปลูกนี้ได้มงโอ้โหก็ยังข้ามคานอยู่ดีครับ ณัฐวุฒิสมบัติโยธา ดึงจังหวะแล้วยกบอลคืนกลับมาโอ้โหผู้ตัดสินเอาเป๊ะเลยครับไม่มีการทดเจ็บเลยนะครับก็เป็นอันว่านะครับคู่นี้กินกันไม่ลงครับการท่าเรือกับเรียวเชียงรายเสมอกันศูนย์ศูนย์นะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ